สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสถานี รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานีสะพานพระนั่งเกล้า ก็จะเดินไปที่ทางเข้าออกที่3นะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างท่าเรือพระนั่งเกล้า เดี๋ยวมาดูตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะ ทางเดินก็มีการติดตั้งไฟส่องสว่างนะครับ ปูพื้น เดี๋ยวผมเดินไป บริเวณที่เขา เป็นจุดจอดรับส่งนะ พวกรถโดยสารต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะวนกลับนะครับ ไปฝั่งทางเท้าที่ใกล้ๆกับ ถนน ยังไม่เปิดนะครับ แต่ว่ารถมาจอดกันเต็มเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดรับส่งนะครับ รถยนต์รถโดยสารต่างๆนะครับ ก็มาจอดตรงนี้นะ ผู้โดยสารก็สามารถจะ เดินไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ หรือว่าเดินตรงยาวไปเลยนะ ไปที่ท่าเรือพระนั่งเกล้าก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่ ก็เชื่อมต่อนะครับ ครบวงจรล้อรางเรือกัน สำหรับรถไฟฟ้ากับท่าเรือนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันที่ทางเข้าออกที่3ของรถไฟฟ้าสถานีสะพานพระนั่งเกล้า ตอนนี้ผมเดินมา ทางเท้านะครับ ด้านริมถนนนะ ก็ติดตั้ง หลังคาแล้วก็รางรับน้ำฝน ซ้ายมือนะครับเป็นช่องทางเข้าออกที่3ของรถไฟฟ้าสถานี สะพานพระนั่งเกล้านะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะเขามีการก่อสร้าง เป็นห้องนะครับเป็นห้องสำหรับร้านค้า ตอนนี้ผมเดินมาในส่วนของ ริมน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นใต้สะพานนะครับด้านบนก็มองลำบากนะมาดูด้านใต้สะพานนะครับ เขาก็จะทำ เป็นอาคารนะครับแล้วก็มีทางเดินหักเลี้ยวขวา ทางเดินนี่ก็อยู่ใต้สะพานนะครับ ทั้งสะพานพระนั่งเกล้า1และ2ตอนนี้มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ คืบหน้าไป เกือบ 100% แล้ว ในสัญญานะครับยิงก็อยู่ ในช่วงเดือนมีนานะที่จะหมดนะครับ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ ตอนนี้มาเก็บนะครับมาเก็บความละเอียดนะตอนนี้อยู่ในช่วงการตกแต่งสถานี ก็มีอาคารอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปนะ ตอนนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝั่งที่มีการก่อสร้างอาคาร ตอนนี้เดินไปที่ท่าเรือพระนั่งเกล้าก็ไม่เปียกฝนนะ เพราะว่ามีหลังคานะครับกันแดดกันฝน ท่าเรือพระนั่งเกล้าเขาก็อยู่ในความรับผิดชอบและดำเนินงานโดยรฟม.นะครับ การรถไฟนะครับขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะเขาก็เลยมีป้ายติดไว้นะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อล้อรางเรือนะครับแบบไร้รอยต่อเลยนะ จัดให้มีเรือโดยสารนะครับ เลียบฝั่งเจ้าพระยาแล้วก็เรือข้ามฟาก เรือท่องเที่ยวนะครับจะจัดให้มีรถโดยสารนะครับสาย63นะนนทบุรีอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็สาย114นนทบุรีแยกลำลูกกา ในด้านฝั่งริมน้ำนะครับจัดให้มีอาคารแบบ2ชั้น 1,545 ตารางเมตรนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่แหละครับ แล้วก็มีท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือด่วนนะครับ2ท่า ท่าเรือข้ามฟากอีก2ท่าแล้วก็มีเป็นท่าเรือแบบท่องเที่ยว ก็มีความพยายามนะครับ จะเร่งให้เสร็จนะเร็วๆนะครับคาดว่าไม่น่าเกินเดือนพฤษภาคม 2564 ตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็เกือบจะ 100% แล้ว ด้านบนก็ทำนะครับกันตกนะ หลังคามุงเรียบร้อยนะครับ ตอนที่ผมเดินทางมานี่เขาทาสีอยู่นะครับ ทางเดินเนี่ยมองดูแล้วกว้างขวางมาก ตัวนี้ก็จะเป็น ทางเดิน แล้วก็เลี้ยวขวาลอดใต้สะพานนะครับเพื่อไปท่าเรือนะ ก็เหลืออีกหน่อยนะครับตรงนี้นะ ท่าเรือแห่งแรกของรฟม.เขาเลยนะที่เขาดำเนินการแล้วก็ก่อสร้างนะครับ ท่าเรือพระนั่งเกล้า ก็นำความคืบหน้ามาฝากกัน รออีกนิดนะครับจะได้ใช้กันแล้วนะ เป็นท่าเรือที่ทันสมัยนะครับ มีความปลอดภัย เชื่อมต่อล้อรางเรือนะครับมีทั้งรถโดยสาร มอเตอร์ไซค์วินนะครับรถเมล์นะเป็นจุดเรียกว่าเป็นจุด ต้นทางนะครับของรถเมล์ แล้วก็มีเรือข้ามฟากนะครับมี เรือเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเรือด่วนเจ้าพระยา แล้วก็มี ห้องน้ำนะครับไว้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ ในเช้าวันต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ